สวัสดีค่ะทุกท่านมาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่พึ่งนะคะ วันนี้มีวิธีการทอดปลาสลิดให้หอมอร่อยกรอบสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้แม่พึ่งจะนำปลาสลิดที่เก็บแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ แข็งโป๊กแบบนี้ ให้นำมาล้างน้ำทำความสะอาดและลดความเค็มก่อนนะคะ ตัดแต่งด้วยกรรไกรแบบนี้เลยค่ะ สะดวกมากๆ เคล็ดลับง่ายๆในการทอดปลาแล้วไม่กระเด็น เราต้องซับน้ำจากตัวปลาให้แห้งเลยจ้ะ และเพิ่งมีเทคนิคง่ายๆที่ทำให้น้ำมันทอดไม่ดำเสียแล้วก็ทอดออกมาสีสวย เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณครึ่งช้อนชาโดยไม่ต้องเปิดเตาไฟนะคะ เพราะถ้าใส่ตอนน้ำมันร้อนจะกระเด็นกระจายเลยค่ะ นำปลาสลิดที่เช็ดจนแห้งแล้วลงไปทอดโดยไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน ในการทอดครั้งแรกเราจะทอดให้ปลาสลิดแค่พอสุกไม่ต้องให้เหลืองหรือกรอบนะคะ นี่ค่ะแค่พอสุกแบบนี้ใช้ได้แล้วนำขึ้นมาพักไว้เลยจ้ะ นี่จ้าน้ำมันที่เราทอดใส่ปิ๊งแบบนี้เลย ก็ให้นำมาเลาะเพื่อเอาก้างออก ทำแบบนี้เราก็จะได้เป็นปลาสลิดไร้ก้างที่นำไปทอดแล้วจะกรอบอร่อยทุกชิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นำมาตัดเป็นชิ้นๆสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดให้กรอบทุกชิ้นเหมือนที่ร้านข้าวต้มทำเลยค่ะ เราจะนำปลาสลิดไปทอดเป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งนี้จะทอดให้เหลืองกรอบฟูตามใจต้องการเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนื้อปลาสลิดก็จะฟูน่าทานแบบนี้นะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟปานกลางอย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะเดี๋ยวเนื้อปลาจะไหม้ค่ะ ทอดจนสีสวยกรอบได้ที่แบบนี้ก็นำขึ้นมาพักไว้ได้เลย วิธีนี้จะทำให้เราได้ปลาสลิดค่ะ กรอบน่าทานเหมือนที่ร้านข้าวต้มทำเสิร์ฟเลย โอ้โห กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่พึ่งนะคะ แล้วเรามาทำเมนูอาหารอร่อยๆด้วยกันทุกวันเลยจ้ะ